สวัสดีครับ นี่คือเป็นที่ที่ต้องการขายนะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ อยู่ตรง จะเห็นเสาไฟนะครับ เสาไฟต้นนี้นะครับ ถัดออกมาประมาณสักสามเมตรนะครับ จุดนั้นจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ จากเสาไฟต้นนี้นะครับ ยาวนะครับ ด้านหน้าที่นะครับ ที่ติดถนนใหญ่นะครับ เนี่ยยาวมานะครับ นี่ยาวมา นี่ครับ นี่ครับ ยาวไป ถึงนู่นเลยนะฮะนี่ เห็นเสาไฟต้นนี้ไหมครับ นี่ครับ ตรงที่มี ถุงพลาสติกครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยถุงพลาสติกตรงปลายนิ้วเนี่ย ตรงนี้ ถุงพลาสติกตรงนี้นะครับ ความกว้างของด้านหน้าที่นะครับหกสิบห้าเมตรนะครับ จุดนี้นะครับถุงถุงพลาสติกที่เห็นนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ จะ แพนกล้องช้าๆนะครับ ให้เห็น นี่ครับ นี่คือถุงพลาสติกนะครับ นี่นี่ นี่นะครับเพราะที่จะอยู่ใน ด้านด้านในของเสาไฟนะครับ ที่ดินนะครับ นี่ครับ ตรงที่เห็นเสาไฟฟ้ากองอยู่นี่คือ อันนี้เป็นที่หลวงนะครับ เพราะว่าที่ของที่จะขายเนี่ยอยู่ด้านในเสาไฟนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะแพนกล้องช้าๆนะ นี่ครับ ที่นะครับจะโล่งเนี่ยครับ เห็นไหมครับเนี่ย บุกเบิกเรียบร้อยนะครับ โล่งแล้วก็ด้านในนะครับ ด้านในตอนนี้ปลูกอ้อยนะครับ แต่ว่า ตรงปลูกอ้อยเนี่ยก็คือจุดที่ขายนั่นแหละครับนี่ครับ ยาวไปนะครับ ขนานไปเลยนะฮะนี่ยาว เนี่ยจะเห็นนะครับ จุดนี้นะฮะยาวไปนะครับ ที่โล่งๆทั้งหลายเนี่ยตรง อ่าใกล้ๆกับต้นไม้ตรงนี้นะครับ ยาวไป เลียบป่าไปนู่นเลยครับ ตรงขึ้นไปนู่นนะครับ ตรงไป ที่โล่งๆครับป่าอ้อยนู่นเลยครับโล่งๆที่เห็นนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ จะเป็นอ้อยที่ปลูกไว้ครับตัวนู้นนะครับ ยาวเข้าไปเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ นี่ นี่ครับ แล้วด้านข้างนี่นะครับ จะเป็นที่สาธารณะนะครับ สาธารณะน่าจะกว้างประมาณสักสามเมตรนะครับ ที่สาธารณะเป็นทางทางเก่าแก่ทางเกวียนนะครับ แต่ว่าปัจจุบันชาวบ้านไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ทางเกวียนสาธารณะที่ว่ามันจะทะลุไปนู่นเลยทะลุ ทะลุขึ้นไป เขาฝั่งเขาฝั่งนู้นนะครับ จะเป็นทางทางเก่าแก่นะครับ แต่ว่าปัจจุบันไม่ได้ใช้ละ ก็สาธารณะก็ยังเป็นสาธารณะเหมือนเดิมนะครับ จะอยู่ในป่านะครับ ทางเนี้ยตอนนี้เป็นป่า นี่ครับเนี่ยยาวมานี่ครับ จะมาขนานเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ไปชนตรงนู้นเลยตรงเนี้ยตรงที่เห็นนะครับ จะให้เห็นตรงเสาไฟ นะฮะเนี่ยเห็นนะเสาไฟตรงนี้นะครับเนี่ยเนี่ย นี่ครับ นี่ครับเสาไฟถนนกว้างนะครับ สังเกตได้มีเสาไฟฟ้าสองฝั่งเลยนะฮะ นี่ครับสามเฟสนะครับไฟก็นี่ครับ ถนนกว้างเลยนะสวยงามก็ที่ที่แบ่งขายด้านกว้างด้านหน้าเนี่ยฮะด้านหน้าเนี่ย หกสิบห้านะครับหกสิบห้าเมตร ไม่แคบนะครับหกสิบห้าเมตร ยาวไปนู่นเลยนะครับ สองสองช่วงเสาไฟอะครับคร่าวๆอะครับ ความความกว้างเห็นจากเสาต้นนี้นะครับ เสาต้นนี้นะครับนี่นี่ สองช่วงเสาไฟฟ้าเลยนะครับนี่ครับหนึ่งต้น นู้นอีกต้นหนึ่งนู่นครับ สองช่วงเสาไฟฟ้า ยาวขนานกับ ที่สาธารณะตามโฉนดนะครับจะเห็นเป็นทางสาธารณะยาวเรียบไปเลยนะครับเรียบยาวไปนู่นเลยครับ ที่ที่ที่ขายคือเนี่ยแหละครับเนี่ยเนี่ยจุดนี้นะครับสี่เหลี่ยมนี่นะครับสี่เหลี่ยมที่เห็นเนี่ยครับเนี่ย โล่งๆนี่ครับตรงนี้เลยเนี่ยโล่งๆนะครับเนี่ย จุดนี้นะครับสวยงามนะครับหกไร่ ด้านหลังก็ภูเขานะครับ สวยงามนะครับปลูกอะไรก็งดงามเจริญงอกงามครับเห็นไหมครับเนี่ยตอนนั้นเป็นอ้อยนะครับเขียวๆเนี่ยครับ ตรงนี้เป็นหญ้านะครับ <laughs> ไม่ได้ปลูกอะไรแต่แต่ที่นี่เสมอนะครับเสมอกับถนนเลยนะครับไม่ได้ลึกนะครับ แทบไม่ต้องถมเลยนะครับตรงนี้ นี่ครับ นี่ครับยามเย็นนะครับจะเห็นว่าบรรยากาศ สวยงามครับฝั่งนู้นเป็นทุ่งนานะครับฝั่งตรงข้ามที่ชาวบ้านนะครับจะเป็นบรรยากาศของอ่าภูเขานะครับวิวภูเขาเลยครับ นี่ครับวิวภูเขามีท้องทุ่งนานะครับนี่ครับ บรรยากาศเงียบสงบดีนะครับไม่วุ่นวายเลยนะครับนี่ครับ ถนนนะครับกว้างใหญ่อนาคตเจริญครับ ที่นี่ สี่เลนแน่ๆครับ คงไม่นานครับจะเป็นถนนสี่เลนนะครับ เสาไฟฟ้าก็ตั้งไว้แล้วนะครับนี่ครับ ที่ที่สามสิบสองไร่ ความกว้าง ของด้านหน้านะครับประมาณสองร้อยเมตรก็เลยต้องเหลือส่วนที่เหลือไว้ด้วยแต่ส่วนที่ขายนี่คือหกสิบห้าเมตรนะครับ ที่เห็นเลยนะครับนี่ครับหกสิบห้าเมตรตรงเนี่ยนะครับ นี่นะครับผมอธิบายไปสองรอบแล้ว <laughs> โอเคก็ตามนี้แหละครับผม ก็ให้ดูบรรยากาศดีกว่าครับ นี่ครับ ที่อยู่อาศัยได้ครับทำการเกษตรได้ครับ ติดต่อนะครับ คุณชรนะครับศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ครับ C H O R N สี่ หนึ่ง ครับผม นี่ครับ ความเข้าใจตอนแรกของผมคือถนน ถนนที่เข้าไปเนี่ยครับเป็นสาธารณะ จริงๆไม่ใช่ครับเป็นที่ส่วนบุคคลครับเป็นที่ที่ ของ ไอ้ที่ของพี่ชายเองเลยของเนี่ยแหละครับนี่เองเลยครับผมที่เนี่ยครับ เป็นเป็นทางของเจ้าของที่เองแหละครับไม่ไม่ใช่สาธารณะนะครับแต่มีทางเข้าไปนะครับผม โอเคนะครับ ก็ให้ดู ภาพรวมนะครับนี่วิวนะครับวิวฝั่งตรงข้ามนะครับด้านหน้าที่ครับสวยงามนะครับเย็นๆมาครับโอ้โห ครับผม ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ